สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่อาจุนเองนะคะ วันนี้พี่อาจุนจะมาแนะนำแดนแดนแดน นี่คือกล่องแมสนะคะ เป็นกล่องแมสนะคะ เราไปซื้อมานะคะ นี่สวยมาก อันนี้มีหลายสีนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้ก่อนเลยนะคะ แกะยากจัง คนแกะยากมากเลยอะระวังกล่องนี้ก่อน <laughs> แกะยากมากอ๋อ แกะแบบนี้เหรอ โอเคค่ะ โอ้เหมือนอันนี้จะเป็น แมสสีดำนะคะ นี่เป็นตัวแมสนะคะ เป็นตัวแมส จะเป็นตัวแมสเลยนะคะทุกคน นี่ก็เวลากางออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นแบบใส่เข้ามาพรุบอย่างนี้นะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ สวยมาก อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสี เป็นสีม่วงนะคะทุกคน ขอกล่องแล้วก่อน เดี๋ยวจะหายนะทุกคน อันนี้คือสีที่เราเป็นของเราเองนะคะทุกคน มาแกะเลย สีของเราเองเนี่ย อันนี้จะเป็นสีของเราเองนะทุกคน เป็นสีม่วงนะทุกคน เริ่มเลย นี่ทำไมเป็นรูแบบนี้เขาแกะมาให้เหรอ โอเค ทุกคน สีของอันนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ คล้ายๆสีขาวนะ แต่ว่าไม่ใช่นะทุกคน เป็นสีม่วงนะ นี่เลยนะคะทุกคน น้องก็จะมีแบบสายที่แบบแข็งแรงแล้วก็นุ่มดีนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะ มีลายด้วยนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมเลยนะ ก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน มีประมาณนี้นะคะ แล้ว อันนี้ก็น่าจะไปสั่งจาก Lazada นะคะทุกคน ก็คลิปก็จะมีแค่นี้นะคะ แต่เรามีต่อ อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าอาจจะมีอัปเดตได้แบบ สนุกมากเลยนะคะทุกคน ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะทุกคน อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ